สวัสดีครับผมมาพบกับบังลายเช่นเคยนะครับผมมาฮะ โอ้ย อะไรครับเนี่ย ลั่นอ้าว scatter มา โอ้โหนึกว่าเข้ามาครับเกมที่ไม่เคยเล่นครับผมงบสองพันนะเมื่อกี้ลั่นไปร้อยหนึ่งโอ้โห เฮ้ยเปิด bet มาแสบจัด เอาดีเอาดี เริ่มต้นที่ bet สิบสองบาทก่อนดีกว่าปะมา สิบทีครับจัดไป เอาดี อ่าเกมที่ไม่เคยเล่นส่วนมากจะแตกนะฮะ เกมหนอนเกมหนอนมาอุ้ยออกห้าเลยวะ เอาดีโอ้ scatter ต้องเข้าไงวะเนี่ย จากส่งต้องเข้าสี่ห้าอันมั้งเนี่ย อืมเอาดี ต้อง bet เยอะๆมั้งแบบเนี้ยถ้าไม่ไหลอะเกมไม่ไหลต้อง bet เยอะๆนะฮะ เดี๋ยวก่อนล้างหน้าไก่ก่อน อ่า ล้างหน้าไก่ มา มา เอาที่บอกแล้วต้อง bet เยอะๆ ต้อง bet เยอะๆโอ้โห มาขึ้นมาที่ยี่สิบแล้วมา จัดใหม่ฮะโอ้ยรูปเกมหนอน วาย เอาหน่อยครับเอาหน่อยสามสิบครับมาฮะ มาไวอุ้ยได้ไหม โอ้โหออวิทไหน ใครจะ ติดกันนี้ได้ไหมเนี่ย เอาดี อ๋อ ขอหนักๆหน่อย หอยเข้ามาหน่อย หอยทากไม่เอาแมงสาบ หนอนนี่หว่าหนอน หนอนเหลือง อุ้ย เอาดี เอาเอาเอาคิงได้ไหมจัดไปเก้าบาทนะครับผมโอ้โห เรานึกว่าเยอะ มาฮะ ไม่ค่อยจะดีแล้วนะ ลดเดี๋ยว โอ้โห หกสิบ หนอนม่วงม่วงเออ เขียวเขียวหน่อยจัดไป โอ้ยนี่ไง นี่ไงบอกแล้วต้องเบ็ดเยอะแม่งเข้าทีแม่งเข้าแบบนี้ไง เอาวะ เอาวะอืม จัดไปครับ ยี่สิบทีกับเบ็ดสี่สิบครับผม ถ้าไม่โดนแล้วก็แปดร้อยฮะจัดไป วัดดูฮะ วัดดูครับมาฮะอืม scatter มาไหมโอ้โหต้องเข้าทุกแถววะเนี่ย ถามจริง ถามจริงมาหน่อย มาหน่อยเออ อีกอันนึง โอ้โหเอ้ยหยุดหยุดโอ้โหจบแล้ว จบเลยฮะ จบจัด scatter ยากอยู่นะ เกมเนี่ยบางว่า โอ้โห นิ่งกิฟนิ่งกลิฟ นิ่งกลิฟ สี่สิบไม่เข้าดวงไม่ค่อยมาสี่สิบ ตอนนี้ละมั้งห้าสิบ ไป ไป ไปเอ้ยเอ้ยนึกว่ามา โอ้โห เข้ายากแท้ เข้ายากแท้โอ้โห เข้ายากแท้เรา เข้ายากแท้เรา อือหือ เอาหน่อยวะ เอาหน่อยวะเออต้องงั้นดิ เอาหน่อย เออ free spin มาแตกให้หน่อยดิ เออคูณว่ะอ๋อแตกคูณว่ะ เอาว่ะ หน่อยดิ ได้จบจบได้ถอนหน่อยวะ คูณสี่แล้ว มันวิ่งไล่จับหนอนอยู่น่ะ วิ่งไล่กินไส้กรอก คูณห้าแล้วโอ้โหถามจริง bet สี่สิบนะเฮ้ยไม่ได้ bet สี่บาท วัยรุ่นถามจริง โอ้โห อ่ะ อ่ะ ไม่เข้าหรอก เข้ายากจัด อืม ศูนย์ ศูนย์โอ้โห ศูนย์เยี่ยวเหนียวเลยฮะท่านผู้ชม เฮ้ย ไม่เอาแล้ว scatter อยากได้หนักๆอ่ะ ตอนคูณเยอะๆเนี่ย เฮ้ย ถามจริง อุ้ย มาแล้วเนี่ยโอ้ยพันสองว่ะ โอ้ย เอเอหน่อยเออ เข้ามาอีกหน่อยเข้ามาอีก เข้าขออีก นะ free spin แล้วว่ะ โถเอ้ยมาพันแปดว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห หน้าม่วงเข้ามาหน่อยเด้หน้าม่วงหน้าม่วง หืม ถ้าดอกเมื่อกี้นะเข้ามาหนักๆหน่อยนะ หน้ามันหนอน โห scatter เฮ้ มาเป็นขนมเลย โหเอ้ย ถามจริง แต่งมาเพื่ออะไรครับเนี่ย โอ้ no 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 โอ้ย นิ่งแล้วถึงก็นิ่งแล้ว นิ่งแล้ว นิ่งแล้ว นิ่งโอ้ยเบเจ็ดสิบมาดิเจ็ดร้อยครับผม ทำไมไม่เข้ามาเมื่อกี้ หืม เอาดีมาอีกแล้วครับเบเจ็ดสิบมาว่ะ ตอนนี้แหละว่าได้ถอนตอนนี้แหละว่าได้ถอนนะครับผม คูณเนี่ย อะไรก็ได้เข้ามาหน่อยเด้เคเค โอ้โหเอ้ย ขอบิดเคมาเคเคเออ อะไรก็ได้เข้ามาเรื่อยๆพันหนึ่งบางก็ถอนแล้วรออะไรอ่ะแหม่ม โอ้โหเออเอาดิ เอาห้าพันหกว่ะ เย็ดลูกเอาดิ เอาเรื่องว่ะแตกโคตรหนักบอกแล้วเกมพวกนี้มันแตกแตกหนักมาก โหเหลือเชื่อว่ะ เอาว่ะอิ่มครับวันนี้ อิ่มไปหลายวันฮะ ครับผมเจมาครับอะไรก็ได้แล้วตอนนี้ อะไรก็ได้แล้วอะไรก็ได้แล้วมาเลยสามที หนักๆหน่อยเด้ เนี่ยหน้าพวกหน้าม่วงหน้าเขียวยังไม่เคยได้เลย scatter มาไหม ฟรีในฟรีอีกเด้ ฟรีในฟรีมา ฟรีในฟรีโอ้โห แต่โคตรหนักครับท่านผู้ชม หนักจริง วายเชื่อมหน่อยโอ้โหไม่มีอะไรเชื่อมจบแล้วฮะครับผม เป็นไงฮะ บวกครับดูฮะห้าพันเก้าครับดอกเดียวรู้รู้เหลืองฮะใกล้จะหมดครับเจ็ดสิบเบ็ดขึ้นไปเรื่อยๆครับสเต็ปบางใช้ได้ตลอดครับผม นี่ครับทุน สองพัน ครับบวกมา หกพัน ครับวันนี้ฮะ เนี่ยครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้เดี๋ยวบางจะมาเล่นเกมที่ไม่เคยเล่นให้ดูอีกนะฮะ ถ้าใครชอบแบบนี้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บังลายด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม